นี่คือศึกตัดสินระหว่างฟ๊อกโกะที่เป็นร่างแรกกับลิซดอนวายมา Flamethrower ไป โอเคฮะทุกคน คือวันนี้เนี่ยผมจะทำการมารีวิวตัวละครตัวหนึ่งนะที่ผมสามารถพูดได้ว่าน่ารักที่สุดในเกมก็ว่าได้ฮะทุกคนนะ คือพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนั่นแหละนะ ตัวละครนั้นจะเป็นตัวอะไรก็ไปรับชมเลยดีกว่าฮะทุกคน แต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะไปทำการเลยเลยกันเนาะ ตัวละครนั้นก็คือฟ๊อกโกะของเราเองนี่ร่างแรกเนี่ยคือผมโคตรชอบดูดูน่ารักมากเลยทุกคนดูดิคือสายตาของเธอเนี่ยคือมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความอ่อนโยนอยู่ข้างในนะ
Okay.
แล้วก็เป็นสายชาที่เฉียบคมแล้วก็เจ้าเล่ห์นิดนึงว่า น่าจะไม่เจ้าเล่ห์เท่าไหร่แหละร่างแรกก็เป็นเด็กนะเอ็นเลยไหนดูสิ ด่านโหดๆแล้วกันมาไคโอก้ามาท่าไฟแล้วสู้กับท่าน้ำนี่ นี่แหละฮะทฤษฎีผมเอาไปใช้ได้นะทุกคนถึงแม้จะไม่มีใครใช้ก็เถอะนะมา มาฮะโยเวอร์ว่ามาแล้วมามาท่าแรกคือ Flamethrower นี่ไงเป็นการรวบรวมพลังไฟมาที่ป่าก็ทำการพ่นไฟไปฮะแต่ว่าคอยมันพ่นสายฟ้าไปไงอืมไม่ได้ทุกคนอย่างนี้คอยนะต้องโดนเพราะว่าท่าไฟสามารถชนะท่าเหล็กได้คูณสองฮะมา Flamethrower นี่ไงเจ็บแต่ซี่ใช่ไหมล่ะนายเจ็บแน่นอนเธอว่านายตายไปแล้วมาฮะท่าที่สองคือ Flame Tackle ในการใช้ไฟอยู่รวมตัวทุกคนรอบตัวแล้วก็ทำการพุ่งไปหาศัตรูนะ โอเคท่าน้ำมาฮะ แล้วก็นี่ไง Flamethrower ไปหนึ่งทีฮะตอนนี้ไม่มีฮิวแล้วไงอะ Flamethrower หนึ่งทีนี่ไงล่ะ ผมอยากสู้ไฮโอก้าเต็มทีแล้วทุกคนมาก็ทำการท่า Flamethrower ลาก่อนนะ นี่ไงพลังแห่งอัคคีไฟฮะตายเรียบร้อยนี่ไงนี่แหละความมันอยู่ตรงนี้ฮะทุกคนแล้วก็ Flamethrower อีกทีหนึ่ง นี่ไงถ้าน้ำเจอไฟเผาอ่ะโอ้ยังไม่ตายด้วยเหรอใครเอาใกล้อาติมาฮะ มาเลยปืนใหญ่น้ำอะไรช่างเหอะยิงมาเหอะ โอเคฮะเจ็ดพัน damage เนาะแล้วก็ลาก่อนแล้วกันนะ เออท่าไหนดีล่ะ Flamethrower แล้วกัน เรียบร้อยเออยังไม่เรียบร้อยเหรอ Flamethrower ไป ปีศาจไหมเรียบร้อยฮะทุกคนปีศาจไปที่เรียบร้อยนะ เอามากิน Flamethrower นี่ไงเผามันมากเลยทุกคนแล้วก็รอบที่สองใช่ไหมแล้วก็ Flamethrower ไปอีกทีที่ลาก่อนนะนี่ไงล่ะเฮ้ยฮะทุกคนแหละคือความมันนะแล้วก็ Flamethrower ไปที่ นี่ไงเฮ้ยบ้ากันนะไม่ตายเหรอ นายน่ะไม่ตายใช่ไหมไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอติรีรอบนึงก็ตายหมดแล้วนะมาฮะ Fire Tackle ไปโอเคฮะเกือบตายหนึ่งตัวเนาะ มาฮะแม่มาราชิโจมตีมาพวกไฟเหมือนกันแต่ว่าไฟเราแรงกว่าแน่นอนหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ สไตล์ตีมาเนาะแล้วก็ Flamethrower ไปขอนติหน่อยนะกัน Leaf Cutter โอ้โหไม่เลวนะเนี่ยก็ Flamethrower ไปหนึ่งทีนะกัน นี่หกแสน damage ฮะสไตล์ตายหมื่นตัวแล้วก็แม่มาราชิพ่นไฟมาแล้วก็ที่ต้น มาฮะ Blue Flamethrower โอ้ไฟนายยังอ่อนไปนะถึงแม้ไฟสีฟ้าเป็นไฟที่แรงที่สุดเลยเถอะ ไฟเกินไป นี่คือศึกตัดสินระหว่างฟ๊อกโกะที่เป็นร่างแรกกับลิซดอนวายมา Flamethrower ไป ลาก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย บ้าน่ะ Flamethrower Flamethrower ดิ มาฮะ ตึงมากเลยก็ Fire Tackle ไป โอเคฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ตายรอบนี้คือเราจะตายแทนนะดูเรื่องเราสิ เรียบร้อยฮะ ถึงแม้จะมีไฟที่ตัวก็ยังน่ารักเหมือนเดิม โอเคทุกคนนะเป็นไงบ้างฮะที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปของนี่นะตัวละครที่เป็นร่างสาวฟ๊อกโกะนะทุกคน คือผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันแหละ เพราะว่าคือผมระหว่างรอนี่ไง ระหว่างรอโปเกมอน challenge เนี่ยเราต้องทำการเล่นตัวละครอื่นรอไปก่อนนะทุกคน คือตัวละครคลาส A เนี่ยก็มีตัวละครที่แบบว่า skill สวยเอาเรื่องนะ ที่ทุกคนมองข้ามไปนะทุกคน ผมก็จะทำการมารีวิวให้ดูเนาะให้มันสวยๆนะงั้นนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผมขอบคุณรับชมครับ
界消えて。